25 พอดีว่าต้องขอใช้ iPad ของ พี่นันนะคะ โอเค ไม่ขึ้นนะคะพี่ชุน ไม่แน่ใจว่าทำไม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ค่ะ โอเคค่ะ ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งนะคะจริงๆวันนี้ ข้าพเจ้าได้เตรียม พระคำของพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่4ข้อ23นะคะ พี่น้องมีพระคัมภีร์มาใช่ไหมมีพระคัมภีร์มาให้พี่น้องได้อ่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวเราจะรอดูว่ามัน จะได้ไหมจะขึ้นไหมถ้าไม่ได้ก็เปลี่ยนเป็นของ ที่นู่นก็ได้นะคะ ในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่4ข้อ23นะคะพี่น้องได้มีพระคัมภีร์ไหมอ่านพร้อมกันได้ไหมคะ ถ้าคนมาแล้วค่ะมาแล้วโอเคขอบคุณมากค่ะ เปิดไปที่พระคัมภีร์ข้อนี้อ่านด้วยกัน1 2 3อีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่เป็นพระวจนะที่มาจากสุภาษิตบทที่4ข้อ23นะคะ จงรักษาใจของเจ้า ด้วยความระมัดระวังรอบด้านนะพระเจ้าบอกว่าจงเป็นคำสั่งนะคะรักษาใจนะคะ ด้วยความระวังระไวรอบด้านนะคะ อันนี้ไม่ธรรมดานะคะเพราะอะไรคะเพราะชีวิตเริ่มต้น ออกมาจากใจนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับคำพยานสำหรับสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงนำในเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราเราเห็นพระคุณของพระเจ้าเราเห็นความรักของพระองค์ที่ยัง อยู่เหนือชีวิตและครอบครัวของเราความสัตย์ซื่อของพระองค์ความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้ายังให้กำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการที่จะอยู่ในหนทางของพระองค์และทำตามพระประสงค์และน้ำพระทัยของพระเจ้าคือหัวใจที่เชื่อฟังหัวใจที่รักพระเจ้าหัวใจที่ให้พระเจ้าได้รับเกียรติในเหตุการณ์ทั้งสิ้นและในเช้าวันนี้เราฝากโอกาสนี้ไว้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องคะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่พระเจ้าเน้นย้ำว่าจงรักษาใจ แค่ใจกายภาพใช่ไหมคะเรายังต้องกินอาหารดีอาหารที่มีประโยชน์เพื่อเราจะมีสุขภาพที่ดีที่แข็งแรงแต่ ใจที่นี่หมายถึงหัวใจภายในของเรานะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากพระคำของพระเจ้าก็ได้บอกกับเรานะคะพระคำของพระเจ้าได้บอกกับเราอย่างชัดเจนนะคะพี่น้องเปิดภาพดูภาพต่อไปนะคะพี่น้องภาพนี้ใครเคยเห็นภาพนี้บ้าง เป็นภาพที่ ใช้ในการประกาศนะคะใช้ในการประกาศ ใจเก่าใจเก่าเป็นยังไงคะ มีใครเป็นผู้ครอบครองคะ ใจเก่ามีใครเป็นผู้ครอบครองไอ้เขียวเตียวแดงนี่เป็นใคร <laughs> เนาะ ตัวเขียวเขียวเตียวแดงแดงนั่นน่ะเป็นมารซาตานนะคะเป็นผู้ที่ครอบครองอยู่ในจิตใจนะคะแล้วก็สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในใจนั้นน่ะมันก็หมายถึงลักษณะนิสัยนะคะที่ครอบครองครอบคลุมอยู่ในหัวใจใช่ไหมคะ ทุกคนเคยได้ฟังเรื่องนี้ไหม ใครเคยได้ฟังเรื่องนี้ยกมือขึ้น อ่ะใครไม่เคยได้ฟังยกมือขึ้นให้หน่อยค่ะ ตอบสนองหน่อยใครไม่เคยได้ฟังยกสูงๆเลย โอเคเอามือลง ถ้าไม่เคยได้ฟังอาจารย์รุจิราจะอธิบายนะคะ หมานั่นนะคะ ใจหมาเคยได้ยินไหม <laughs> เคยได้ยินไหมคะ มีคนที่เขาชอบด่ากันนะไอ้ใจหมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ใจหมาคือ โลภ นะคะ โลภไม่พอขี้ขโมยด้วย เคยฟังนิทานอีสปไหม ที่มันคาบเนื้อ ข้ามสะพานแล้วก็เห็นเนื้อในน้ำอ่ะก้อนโตกว่าแล้วยังไง <laughs> อยากจะเอาอันที่ใหญ่กว่าใช่ไหมสุดท้ายก็ไม่ได้ก็คือโลภใช่ไหมใจที่มีแต่ความโลภ โลภสำหรับตัวเองไม่คิดถึงคนอื่นใช่ไหมเนี่ยใจเนี่ยมันอยู่ในใจของมนุษย์นะ ขี้โลภแตะขี้โลภว่าเอาตัวใดกับปอเปิ่นฮื้อแต่อียังบ่ปอจะเอาแหม อันนี้ก็คือใจโลภนะคะอธิบายสั้นๆนะคะต่อไปอะไรคะงูเนาะ งู นิสัยของงูที่นำเอามาใช้ตรงนี้ ใจที่ หลอกลวง ใจที่พูดโกหก งูมันมีลิ้นกี่แฉกคะ นั่นคือปิ้นป้อนหลอกลวงพูดไม่จริง ต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง นะต่อหน้านี่อู้ดี ภาษาเหนือเขาเรียกว่าปากหวานก้นส้ม นะ นั่นแหละ พูดโกหกหลอกลวง อยากจะได้เงินเขา คำไหนดีคำไหนหวานนี่เคาะคอนมาโอ้หมด เพื่อเปิ้นจะฮื้อเงิน พอได้เงินปุ๊บ หายแซบหายสอย เอาของเปิ้นมาใจก่อนกระเดียวจะฮื้อเด้อ เอาของเปิ้นมาขายก่อนกระเดียวจะฮื้อเด้อผ่านไปดักปิงเย็นวอยเปิ้นทวงแหมกำนึงโคตรใส่เปิ้นแหม นั่นน่ะค่าอันนั้นน่ะ ขอช่วยหน่อยนะขอช่วยจ่ายหน่อยนะจะได้เอาเงินไปต่อยอด บะมีเตี้ย ติดหน้าก่อน ติดหน้าเลื่อนไปแหมสุดท้ายดักปิงนะ อันนี้แหละนิสัยแบบนี้แหละนะอันที่สามคืออะไรคะเสือใช่ไหม เสือคือความดุร้ายโหดเหี้ยมทารุณ จิตใจที่ ไม่มีความเมตตาปราณีนะคะนั่นก็คือลักษณะของเสือจะอธิบายไปทั้งหมดไม่ได้นะคะเอาสั้นๆนะคะเต่าคือ กระดองของเต่าเป็นยังไงคะ แข็งกระด้างคือจิตใจของมนุษย์เต็มไปด้วยจิตใจที่แข็งกระด้างมโนธรรมตายด้าน ไม่มีความรู้สึกหรือสาฆ่าได้แม้กระทั่ง บุพการี หรือลูกของตัวเองจิตใจที่ไม่มีมโนธรรมนะคะตายด้านไปนะคะจิตใจที่แข็งกระด้างไม่ยอมเชื่อฟังพระเจ้านะคะไม่ยอมที่จะฟังสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็หมูเป็นยังไงคะ ขี้เกียจ แถมยังไม่พอสกปรก ใครเคยเลี้ยงหมูบ้าง ข้าพเจ้าเคยเลี้ยงหมูนะหมูนี่นะมันอยู่ในคอกนะเมื่อก่อนเนาะ ไม่ได้เลี้ยงหมูแบบบนดอยนะคะอยู่ในคอก อาบน้ำให้มันอย่างดี กำเดียวมันขี้ออกมาแหมแล้ว ขี้ปุ๊บกิ้งเกียกในขี้ของตัวเก่าฮะนะ อันนี้คือลักษณะที่จิตใจที่สกปรก จิตใจโสมมจิตใจที่เต็มไปด้วยความบาป ไม่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในความบาปนะคะจิตใจอันนี้นะคะแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะคะขี้เกียจมากๆเลย มีแต่จะ กินอย่างเดียวกับนอนนะอุดอิดอุดอิดอาจารย์นิคมเคยพูดใช่ไหม กินกับนอนในภาษาอังกฤษอาจารย์นิคมว่าภาษาอังกฤษกับภาษาจีนว่างั้นข้าพเจ้าก็ไม่รู้นะคะกินกับนอนนอนกับกินขี้เกียจแถมไม่ พอสกปรกนะคะและต่อไปคะแพะ นิสัยของแพะคือยังไงคะพี่สันติ ดื้อด้วยแล้วก็ชวนทะเลาะด้วยนะคะ ชอบชนกันนะชอบหาเรื่องชอบหาอะไรที่จะมาต่อสู้กันตลอดข้าพเจ้าเคยเห็นนิสัยของแพะนะคะโอ้โหมันเล็งนะมันเล็งมาแล้วก็ไปชนกันเล็งมาแล้วก็ไปชนกันอย่างนั้นนะคะนั่นคือนิสัยที่อยู่ในจิตใจของมนุษย์นะคะและสุดท้ายคือ นกยุง นกยูงคือชอบโอ้อวด นะคะชอบโอ้อวดโอ้อวดทั้งที่ไม่มีอะไรที่จะโอ้อวดแต่ยังก็อยากจะโอ้อวดนะคะนี่คือความบาปที่อยู่ในใจของมนุษย์นะคะมนุษย์ที่เต็มไปด้วยความ มืดจิตใจที่เป็นความบาปดำสกปรกนะคะอันนี้เป็นและที่สำคัญที่มีดาวอยู่ข้างในนั่นคืออะไรรู้ไหมคะ ดาวข้างในนั่นคือมโนธรรมนะคะ มโนธรรมมโนธรรมตายด้าน นะ ตายด้านนะคะ นี่คือจิตใจที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าและหน้าตาของเขาเป็นยังไงคะ ไม่มีความสุขเลยค่ะ อยู่ใต้บาปนะคะอยู่ใต้ความบาปนะคะไม่รู้จักพระเจ้านะคะไม่รู้จักพระเจ้าเลยโอเคไปหน้าที่สองเลย ใจใหม่อันนี้คือใจใหม่ ใจที่ ฟังพระกิตติคุณฟังเรื่องราวของพระเจ้ามีคนไปประกาศเรื่องของพระเจ้าและเขาก็ ยอมกลับใจสารภาพความผิดบาปต่อพระเจ้า สิ่งเก่าๆนั้นก็ล่วงไปนี่แน่กลายเป็นสิ่งใหม่มีปากที่สรรเสริญพระเจ้ามีปากที่พูดถึงความรักของพระเจ้ามีปากที่กล่าว ถึงถ้อยคำของพระเจ้ามีพระคำของพระเจ้าอยู่ในใจนะคะตาของเขาที่มารซาตานคอยทิ่มตาฝ่ายวิญญาณนะคะตอนนี้เขาเปิดออกแล้วเขาได้เห็นความรักของพระเจ้าเขาได้เห็นพระคุณของพระเจ้าแล้ว มโนธรรมของเขาก็ได้กลับคืนมานะคะพระเจ้าให้เขาได้รับการคืนดีจากพระเจ้ามีพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่นั่งบัลลังก์อยู่ในหัวใจนกนั้นหมายถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเมื่อเราอธิษฐานต้อนรับพระเยซูคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะครอบครองในใจของเราปากของเขาจะมีความ ชื่นชมยินดีในพระเจ้าหน้าตาของเขาก็จะอิ่มเอิบไปด้วยพระคุณความรักของพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้าพี่น้องสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากใจของเราเมื่อเราเชื่อพระเจ้าแล้วพระคัมภีร์บอกว่าจงระแวดระวังจงรักษาใจของท่าน ด้วยความระแวดระวังใช่ไหมคะเพราะชีวิตออกมาจากใจขออีกภาพหนึ่งค่ะ เหตุผลที่เราจะต้องรักษาใจของเรานะคะพี่น้องมันจะมีสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันให้กับพี่น้องเนี่ยอยู่4ประการนะคะ เพราะสิ่งที่แสดงออกภายนอกมาจากภายใน จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจพี่น้องคะสิ่งที่อยู่ข้างในคือสิ่งที่จะแสดงออกมาข้างนอกนะคะวันนี้เรา ไม่มีเวลาพออาทิตย์หน้านะคะข้าพเจ้าขอเลื่อนไปเทศนาอาทิตย์หน้าต่อ ขอเสียใจด้วยกับคนที่ไม่ได้มาแต่ว่ายังไงก็ตามพี่น้องก็ยังสามารถติดตามใน ใน YouTube ได้นะคะเพราะว่าพี่ชนเขาก็ทำในทาง YouTube นะคะฉะนั้นในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าอยากจะบอกกับพี่น้องว่าใจของเราสำคัญมากเราจะรักษาใจของเราได้ยังไงนะเราจะรักษาใจของเราได้ยังไงข้าพเจ้าได้ขอพี่ชนเอาคำที่ตรงท้ายๆที่ข้าพเจ้าเอาส่งให้ พี่ชนนะคะ ตรงท้ายๆเลยนะคะที่มันเป็นที่มีต้นพริกอะค่ะ ที่มีต้นพริกนะคะ จบด้วยอันนั้นก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ พี่น้อง ขอเอาอีกภาพหนึ่งค่ะพี่ชนไปอีกภาพหนึ่งภาพแรกเลยค่ะภาพแรกที่เป็น ไม่ใช่ค่ะ เอาต้นพริกนั่นแหละค่ะต้นพริกนะคะ พี่น้องคะ อยากจะเห็นต้นพริกมันเกิดขึ้นที่ไหนค่ะพี่ชน ที่โคนมันค่ะที่ลำต้นมันค่ะ ออกมาได้ไหม อ๋อ โอเคโอเคไม่เป็นไรค่ะพี่น้องคือ ต้นพริกต้นนี้นะคะ มันไม่ได้เกิดอยู่ที่ที่แปลงดินดีๆนะคะ แต่มันเกิดอยู่ในซอกที่มันมีดินนิดหนึ่ง ใช่ค่ะซอกซีเมนต์ที่แตกค่ะใช่ค่ะทีนี้ มันก็งอกขึ้นมา แล้วก็มันก็มีพริกออกมาเห็นไหมสวยงามไหมคะพี่น้อง สวยงามนะ ทีนี้ดึงลงมาเลยค่ะพี่สันติ พี่ชนลงดึงลงมาให้หมดเลยค่ะเลื่อนลงมา จงอย่าโทษสิ่งแวดล้อมนะคะ ใจของเราจะดีไม่ดีอย่าให้เราโทษสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ถ้าเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะมันจะตกที่ไหนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาได้ มันจะเกิดขึ้นมาได้นะคะจิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่พระเจ้าใส่ให้เราแล้วแล้วเรามีพระคำของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรานะคะ เราไม่ต้องไปโทษสิ่งแวดล้อมนะคะโอ้เพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ไม่ต้องนะคะมีจิตใจที่เข้มแข็งเห็นไหมคะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ไม่อ่อนด้อยให้กับอุปสรรคหมายถึงว่าเราไม่กลัวอุปสรรคเราไม่กลัวปัญหาไม่ว่าเราจะเจออะไรนะคะ ไอ หินหรือซีเมนต์ที่มันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันร้อนมากเลยมันก็ไม่กลัวมันสามารถที่จะงอกขึ้นมาได้ไม่ลดละความพยายามนะคะถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วก็พร้อมที่จะเบ่งบานได้ทุกที่ทุกเวลาทุกสถานการณ์อเมนไหมคะพี่น้อง ขอให้เราเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี และเราจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีไม่ได้ถ้าเราไม่มีหัวใจที่ให้พระเยซูคริสต์ครอบครองหัวใจที่เมื่อกี้ที่พระเจ้าได้ให้พี่น้องดูไปถ้าเราเป็นคนที่รับเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วเราต้องยอมให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราจริงๆให้ชีวิตของเราเป็นชีวิตใหม่เป็นชีวิตที่พระเจ้าได้รับเกียรติจริงๆอย่าเปิดช่องโอกาสให้กับไอ้ซาตานพวกนั้นอะ นิสัยต่างๆเหล่านั้นอะแทรกเข้ามาในใจของเราอีกต่อไป อย่าเปิดช่องเด็ดขาดถ้าเราเปิดช่องนะคะมันจะเข้ามามากกว่าเดิมหลายเท่าเลยทีเดียวนะคะพี่น้องนะมันจะเข้ามาเยอะแยะเลยทีเดียวฉะนั้นเราต้องขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะมีหัวใจ ที่เป็นเหมือน มีเมล็ดพันธุ์ดีนะคะเมล็ดพันธุ์ดีก็คือพระคำของพระเจ้าที่อยู่ในใจของเราไม่ว่าเราจะเจอสถานการณ์ใดๆก็ตามเรายังยืนหยัดเรายังต่อสู้และเรายังเข้มแข็งขอเลื่อนไปอีกเมื่อกี้ค่ะภาพเมื่อกี้ที่ ต้นพริกนะคะพี่น้องเห็นไหมคะ เป็นพริกที่สวยงามเป็นพริกที่กินได้นะคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจพี่น้องในเช้าวันนี้ว่าเมื่ออะไรก็ตามสถานการณ์อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นกับเราจงตั้งสติเติบโตเรียนรู้ในทุกสถานการณ์และสุดท้ายเราจะเห็นว่าพระพรของพระเจ้าซ่อนอยู่ใน ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราอาเมนไหมคะ ขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะ เวลานี้เชิญทุกคนยืนขึ้นเราจะอธิษฐานด้วยกัน แล้วก็ขอพี่น้องที่จะอธิษฐานเผื่อโรงเรียนอีเดนอธิษฐานเผื่อเอ็มด้วยนะคะในการที่เราจะต้องให้โรงเรียนนี้เป็นที่พระเจ้าจะได้รับพระเกียรติทั้งสิ้นนะคะให้เราขอพระเจ้าเมตตาให้เรารักษาใจของเราด้วยกันค่ะ พระบิดาเจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้เราได้ยินคำพยานที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเราแต่ทุกพระพรที่พระเจ้าเทลงมานั้นเป็นพระคุณความรักของพระเจ้าข้าพงษ์ทั้งหลายซาบซึ้งในความช่วยเหลือของพระเจ้าข้าพงษ์ทั้งหลายขอบคุณในสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมเกินกว่าความคิดที่เราได้คิดหมายไว้พระองค์เจ้าข้าทุกสิ่งทุกอย่างดวงความคิด เป็นของพระเจ้าพระองค์เจ้าข้าบางครั้งเรามีแผนการของเราแต่คำตอบจากลิ้นนั้นมาจากพระองค์จริงๆความคิดของเราหลายอย่างเรามีแผนการมากมายแต่ถ้าไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้ามันก็ไม่สำเร็จแต่ถ้าสิ่งไหนที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าก็จะสำเร็จขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้าช่วยเราทุกคนและที่เราจะรักษาใจของเราและเราจะอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงเมตตาเราด้วยอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ค่ะพี่น้องนั่งลงนะคะข้าพเจ้าอยากจะ พูดกับพี่น้องอีกนิดหนึ่งเกี่ยวกับการจัดค่ายของคริสต